มาแล้วตากู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ชิบไอ้ชิบ อุ้ยเออไม่ถึง โดน โดนลงมาแบบจับแก อืม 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 อืมโอ้ยบล็อกไม่โดน ว้าว ทำไรอ่ะ โอ้ย stamina หมดเกลี้ยง ไอ้แก๊สเว้ยกูจะฆ่ามึงทั้งคู่เลยแหละ อืมเปิดหมดจริงก่อน เอาแม่งแอนิเมชันมันหายละ อืม จะเอามึงทั้งคู่เลยละอือ อ่า อืม เรียบร้อยมึงอืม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 เอ้ยเรียบร้อย เกมเรือเหลือน้อยกว่าเชลกี้ อืมเรียบร้อย อืมอ่ะคุณหลบได้อ่ะบล็อกไปอืม แล้วกวาด วิธีการเล่นเกมที่ถูกต้องนะครับทุกคนกวาดเลย ตายต่อไปมึงไอ้เหี้ยไม่ได้บล็อกเหรอมึงไง มึงไม่ได้ทำ stamina กูหมดระหว่างไล่ไงกูจะเอามึงนี่แหละ อืม อืมเปิดโหมดเอาจริง คนขี้ปาก เออกูอืมกูใส่อีกรอบ อืม อืมกวาด กวาด hitbox เอ่ออยู่ไหนกันเนี่ย อุ้ยอยู่นั่น เงียวฮันนี่ เต็มหน้าหมดนะพี่ เต็มหน้าเรียบร้อยเต็มหน้าอืมอืมไม่ไม่โดน อืม อืมกลับมานี่อืมเรียบร้อยตายความไวแสงไหนตัวต่อไปโอ้โหอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย เงียว อ้าวแม่งไม่โดนเฉียดไปนิดนึง อืม อืมอืม เออเออ เออ เออเรียบร้อยตาย อืม เปิดโหมดเอาจริงกูเปิดโหมดเอาจริงกลับมานี่จะไปไหนไม่โดน โอ้แม่งติด เออ อืมโอ้โหโคตรไวเลยอืม วิ่งไม่ทันละ stamina หมดเกลี้ยงเลย อืมคนขี้ปาก โอ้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  กูติดลมศพไอ้สัส มันวิ่งวนเอามันก็ชนะแล้วอะ ไอ โอเคเปลี่ยนตัวไล่ดีกว่าไอตัวนี้เลือดแล้วสิบ point อันนี้ อันนี้ ไม่คิดจะมาช่วยเพื่อนแชนกันหน่อยเหรอ ไม่ขึ้นบันไดก่อน อืมบล็อกไป อืมต่อยดิ ต่อยกู กูบอกให้ต่อยกู ต่อยกู สวัสดีพี่ โอ้ อืมเรียบร้อย เรียบร้อยคนซ้าย จับ อืมเรียบร้อย stamina โอ้มันเก็บ stamina แย่มันเก็บ stamina ของมันเนี่ย โอ้สโลเนตเปิดหมดเอาจริงกัน แล้วก็มองไปนี่มันตลอด เรียบร้อยโดน กลับมาดิเออ เออพี่จ๋าอืมเรียบร้อย เย้ เออ คนอื่นอืมอีมอลลี่มึงมานี่ แม่งไม่กันด้วย อืมอืมโดน damage แบบ double พอทุกทามก็พุ่งมาเอากับเขาด้วย มอลลี่ ทำอะไรมอลลี่อืมแม่งแหลกอีกไอ้สัส ไอ้บ้า อืออือ ไม่ได้ไม่ได้แล้วกูหาไม่เจออยู่นู่น ดมแป๊บเอา stamina ด้วย กวาด อืมกวาดเออเออแม่งกันกูได้ อืมกูขึ้นมาแล้ว อืมลงหัวเน้นๆ เอ็ม เอ็กซ์ ไอ้เหี้ย แต่บอสจบ แม่งไอ้เหี้ยแทงอะไรกูอีก อืม ตาย เปิดโหมดเอาจริงจะไปไหนกลับมาดิ พี่ชายทำอะไรอะตะกี้นี้กดบล็อก พี่ชายใช้การบล็อกแบบคาดเดาได้ ตีเรียบร้อยตายแตก <laughs> กูมาแล้วไปไหนไปไหนเอียดไอ้เว้ยได้มึงหิวคน อืม ไอ้เอียด กลับมาได้ ไม่โดนโอ้ติดโรเดตอืม ก่อนจะตีได้ทีนึงไอ้สัส มีเดินกลับไปด้วยกูมาแล้ว เรียบร้อยโดน เมากูสั่นจัดเลยตะกี้ พี่ชายจะหลบกูอย่างเดียวเลยกลับมาดิ แต่ โดนทุกทางไอ้เชี่ยเมื่อกี้ตอนอยู่นี่แม่งไม่โดน อืมโดน damage เรียบร้อยตายใช้ skill สุดท้ายมันโดน damage อ๋อเออไม่รู้โดนตอนไหนวะ แล้วกูกดแท้ไหมเนี่ยมันติดออร่าอยู่ เปลืองไอ้เหี้ย หายไปแล้วเนี่ย เอาหายไปเลย โอ้ยอยู่นู่น มาทำอะไรไป โอ้ แม่งวิ่งบนอ้าวไปกวาด กวาด หายไปไหนแม่งอยู่นี่กวาดเรียบร้อย ตาย